วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี ก่อตั้งเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2540 บนเนื้อที่ 59 ไร่ 3 งาน 9 ตารางวา โดยเป็นที่ดินสาธารณะติดถนนสาย 304 ฉะเชิงเทรานครราชสีมา ตั้งอยู่เลขที่ 202 หมู่ 3 ถนน 304 ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ภายใต้การบริหารโดย ว่าที่ร้อยเอกบพิตร บุรมิ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี นายเอกชัย ศรีสุยิ่ง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายชัยวุฒิ สุวรรณเรือง รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายยิ่งศักดิ์ คำสิงห์ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายชัชวนันท์ จันทรขุน รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา มีบุคลากรทั้งสิ้น 92 คน มีนักเรียนนักศึกษาจำนวน 2,112 คน เปิดสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จำนวน 8 สาขาวิชา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จำนวน 7 สาขาวิชา วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี ยึดถือนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเป็นหลัก ภายใต้การบริหารการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต สานงานต่อก่อเริ่มงานใหม่ด้วยหัวใจเดียวกัน โอเวก One Team โดยขับเคลื่อน 8 วาระพัฒนาอาชีวะ 8 Agenda ภายใต้นโยบายการศึกษา เรียนดีมีความสุข ด้วยการเสริมสร้างภาพลักษณ์อาชีวศึกษายุคใหม่ อาชีวศึกษาแห่งความสุขและปลอดภัย โดยใช้หลัก 3 ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม เพราะการดูแลความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเป็นเรื่องสำคัญ วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี จึงได้กำหนดมาตรการในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดภัย ให้เป็นไปตามนโยบาย และใช้ในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานสากล ภายใต้นโยบายความปลอดภัย ได้บูรณาการการจัดกิจกรรมสถานศึกษาคุณธรรม ซึ่งอยู่ภายใต้แนวทางของมูลนิธิยุวพัฒน์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายความปลอดภัย โดยพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สืบสาน รักษา ต่อยอด มาเป็นหัวใจหลักในการดำเนินงาน จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ภายใต้คุณธรรมอัตลักษณ์ที่ว่า มีวินัย จิตอาสา ใฝ่เรียนรู้ คุณธรรมอัตลักษณ์ มีวินัย สร้างความตระหนักและส่งเสริมให้เกิดความภาคภูมิใจในการแต่งกายที่ถูกต้อง ตามระเบียบของวิทยาลัย เป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์อาชีวศึกษายุคใหม่ คุณธรรมอัตลักษณ์ จิตอาสา กิจกรรมเช้านี้ที่กบินทร์บุรี ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนนักศึกษา ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสายามเช้า ดูแลรักษาความสะอาดบริเวณพื้นที่ที่รับผิดชอบ กิจกรรม Big Cleaning Day บุคลากร และนักเรียนนักศึกษา ทุกคนมีส่วนร่วมเป็นจิตอาสา ดูแลรักษาความสะอาดห้องเรียน อาคารเรียน และห้องน้ำ คุณธรรมอัตลักษณ์ ใฝ่เรียนรู้ เพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอน โดยพัฒนาสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เพิ่มระบบการกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งวิทยาลัย ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา จากความมุ่งมั่นที่ต้องการสร้างผู้เรียนให้เป็นคนดีและคนเก่ง ส่งผลให้เกิดรางวัลดังนี้ รางวัลการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ รางวัลการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ระดับภาคและระดับชาติ รางวัลทีมยูคาลิปตัส การแข่งขันหุ่นยนต์ ABU ชิงชนะเลิศประเทศไทย รางวัลวัฒนคุณาธร ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 7 ปีซ้อน นอกจากนี้สิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสุขที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน คือ ภาพแห่งรอยยิ้มที่แสดงให้เห็นถึงความสุขที่มาจากส่วนลึกของหัวใจ ที่ผู้เรียนแสดงออกในทุกๆกิจกรรมที่เข้าร่วม อาทิเช่น กิจกรรม To be number one เป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติด กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมคอนเสิร์ตพลังสีขาว นี่คือความภาคภูมิใจของวิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี ซึ่งเป็นพลังผลักดันในการผลิตกำลังคนที่มีคุณภาพ ตามมาตรฐานวิชาชีพ ให้มีความพร้อมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมในอนาคต เสริมสร้างนักเรียนนักศึกษาและบุคลากร ให้มีความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข